ใครวะ ยิงแบบไม่เปลือง ไหนกัน เฮ้ย ทำอะไรต่อ หมุนรอบทิศแล้วเนี่ย ไปต่อปะ มันอยู่ไหนอะ ใครวะ เอ้ย โอ้ เฮีย ฮะ ใครกะ ไม่ค่อยชอบเลยว่ะอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ย โอ้โหอะไรวะ แม่งเคลื่อนไหวไม่ได้เหมือนใจเลย แล้วแบบมึงออกมาละ ทำอะไรเนี่ยถล่มเหรอ กูยิง มามีการร้อนด้วย ทำอะไรเนี่ย Take out the battery อ๋อยิงใกล้ โอเค เป้าหมายถูกทำลายแล้ว โอ้ยโทษโทษ
Roger. Push up to the highway. Continue with mission. Over.
เอาปืนอะไรดีครับ
I got a dust cloud right of our advance.
เฮ้ย ไอ้นี่ก็มีไม่ยอมใช้ เฮ้ย เอออยู่เต็มเต็มหน้าเลย บอกตรง แป้ง
Don't bunch up! Watch your spacing! Identify vehicle! Dead ahead! Fire! Fire Sabo!
เฮ้ย มันบอยไฟครับ ไม่โดนวะ ยิงได้คันเดียวแม่งเซฟ
Enemy pulling back! 3-3, watch yourself! Take the bait us in!
เฮ้ย มึงทำลายหมดแล้วเหรอ สนใจไปที่จุดหมายมันให้เราไปดีกว่า ไปเบย เออ น่าสนใจอะ เฮ้ยกายเออ เออไฟ จะ อยากไฟ ไฟ ไฟ เอ้ย เอ้ยยิงไม่ได้วะ เออไฟ เออไฟ ไม่โดนอีก เต็มเต็มหน้า โห Battlefield 3ไหนวะ ไม่ค่อยชอบเลยอะอย่างนี้ แต่ก็ต้องเล่นนะฮะ เพื่อท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ใครยิงอะไรมาวะ เล็ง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  เฮ้ย โอ้ยเฉียวหน้าไม่โดน เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เอ้ยแม่งไม่โดน เออ เอาไฟมาล่ะ เนี่ยกูไปแล้ว กูท้าไฟ กูท้าไฟ ยิงคันเดียวแม่งถล่มหมดเลย ถล่มเกือบหมด มึงไม่พังวะ อันไหนอันไหน เออ ยิงแม่งระยะไกล เอ้ยเอาดิ
Roger. 663 4, engaged and destroyed multiple enemy vehicles and infantry. Over.
ยิงเล่น
Roger. Wing west to proceed to highway. Advise when checkpoint reached.
มีหอด้วย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น forward เหรอ โอเค เธอจบไอ้รถถังนี้เมื่อไหร่นี่เดี๋ยวพอก่อนนะฮะ เดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยว น่าจะอัพเลยมั้ง ผมเนี่ยเป็นคนแบบ อยากชอบอัดคลิปอะผมชอบแล้วก็จะ ชอบอัดแล้วก็ชอบอัพมากเลยถ้าใครแบบไปดูคลิปของผม ดูตรงช่องผมน่าจะเห็นว่าวันเนี่ยอัพวันนี้กับอัพคลิปเนี่ย แม่งไม่ต่างกันเลยอะ วันอัพ 2-3 คลิปอะ อยากอัพมากมองตรง นะรอ ก็เดี๋ยว เธออัพเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะตัดเป็น part ๆนะฮะ ไปไหนเนี่ย เย้ เทป เมื่อไหร่มันจะจบไปเนี่ย
I need a visual on that, Miller. Get up there, check it out.
โอ้ยโอ้ย อะไรวะ
Looks like someone from Hatchet Outfit.
ให้กูทำเหรอ ให้กูฉายเดียว เออ เยสออกแล้วเว้ย กูบอกว่าจบรถถังกูจะไอ้นี่ไม่เอาปะ อีกนิดแล้วกันนะฮะ ก็ขออีกสักนิดนึงแล้วกัน ชักปืนไม่ได้วะ ว่าขออีกสักนิดนึงแล้วกันครับ ก็อุ้ยเสียหัว เอ้ยเป็นไร ไม่อย่าตายนะเอากิ่งหาพี่ เอาคำ เอา หาอะไรอะ ลวนลามโอ้โหแม่งเกย์ชิบหายเลยมันลวนลามเพื่อน เฮ้ยแม่งถือปืนได้แล้วไปว่าเอ้ย Yes MC มีแค่ปืน M4 ด้วย กูลุกไม่ได้เอ้ยกูไอ้นั่นไม่ได้ เตอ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 โอ้ย แม่งอยู่ไหนวะ มองไม่เห็น ยิงยิงโอเค เสร็จ ไปหนึ่ง โอ้มาเยอะ ยิงยิง อยู่ที่เดิมด้วย ยิงยิง บอกให้เรามูฟอ่ะ จะไปถึงไหมเนี่ย มาละ กลับ วิ่งกระโดดให้กับเร็วเย้ ไปแล้ว ซิกแซกนี่ติดคลีปยังไงล่ะ กรด ก้มไป อี เอ้ยอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น อะไรวะ ไม่ work ไปไหนวะ มันจะบอกให้เขาขึ้นรถถัง ไม่น่าเลย น่าจบตั้งแต่นั่น เฮ้ย ยิงไล่เอ้ย รู้สึกจะขึ้นรถนี้มันต้องยิง ไม่ยิงแล้วมันอยู่ไม่ได้ ยิงถล่ม เอาไงอ่ะ ยิงยิงเอา เฮ้ย ไหนวะ อยู่ไหน เสร็จแล้ว ยิงมากเลย เฮีย ยิง ยิง อะไรมันลอยมาวะ กูยิง เอ้ย เล็งได้ ไปซูม ระเบิด ฮ่า เฮ้ย น่าสนใจ ไฟ ไฟ เนียนมาก อะไรวะ เฮ้ย ยิง ตูม ตูม It is insane. ไหนวะ RPG เฮ้ย เฟรนลี่ จะย้ำแล้ว เพื่อนล้ม แม่งรถระเบิดนี่ว่ะ พีชีพเหรอ
Gunner identified. Vehicle approaching front.
อืม เออ บดไปซะ นี่ก็ยิงจังเลย RPG เนี่ย เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหกูยิงเลย เฮ้ย มาอีกคันหนึ่งเหรอ ไหน ไหน มาไหนอีก เต็มหน้าเลย เอ้า โดนยิงตายนี่หว่า โดน RPG ยิงเต็มหน้า โอ้โห แบบเกิดไม่เกรงใจเลย เกิดไม่เกรงใจกูเลย ไอ้เจ็ดเด้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน part หน้าแล้วครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ไลค์นะครับ ถ้าเกิดติดตามก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ ลาแค่นี้แหละครับ